ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เดือดร้อนอย่างมากเลยค่ะพี่จอยหลังจากยอมอดมื้อกินมื้อนะคะ เก็บเงินที่หามาอย่างยากลำบากเนี่ยหวังว่าจะซื้อบ้านในอนาคตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้บ้านสังกะสีแทนค่ะติดตามเรื่องนี้กับคุณจิรเมธกลับวงค่ะ
ชาวบ้านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ทนไม่ไหวกับสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบากในบ้านสังกะสีผุพังอับทึบและร้อนอบอ้าว ซึ่งความจริงแล้วบริเวณนี้เป็นโครงการบ้านมั่นคงที่มีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ที่ดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงการบ้านมั่นคงอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีที่ตอนแรกโฆษณาแบบแปลนไว้ซะสวยหรูแต่ผ่านมาหลายปีก็ยังไม่แล้วเสร็จแถมบ้านที่ได้กลับกลายเป็นสภาพสังกะสีอย่างที่เห็นนี้ครับ
ตรงเชียงร้อนมากอยู่ไม่ได้
แล้วช่วงดึกๆกลางคืนนี่นอนได้ไหมคุณลุง
ก็ต้องได้ละประมาณสัก2 ทุ่มแล้วมันจะเริ่มเย็นหน่อย
ฝนตกอะไรอย่างนี้มีปัญหาไหมครับ
ฝน มีรั่วหลายที่รั่วตรงปลายตีนรั่วตรงนี้
ชาวบ้านเล่าว่าเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยเดิมจึงรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นเพื่อระดมทุนตั้งสหกรณ์เคหสถานตามเงื่อนไขของพอช.เพื่อยื่นกู้ขอสินเชื่อจำนวน102หลังคาเรือน ปัญหาเริ่มขึ้นหลังจากอดีตประธานสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้บริหารจัดการเงินของสมาชิกเชิดเงินหนีหายไปพร้อมกับเงินจำนวน2ล้านบาทจากเงินออมทั้งหมด8ล้านบาทของสมาชิก ทำให้ไม่สามารถปิดบัญชีสหกรณ์เพื่อยื่นขอสินเชื่อกับพอช.ได้ชาวบ้านจึงฝันสลายได้พักพิงเพียงแค่บ้านสังกะสีชั่วคราวที่บางคนลงเงินทั้งชีวิตหวังเป็นบ้านหลังสุดท้าย
นะครับ วันนี้ก็จัดทีมช่างเนี่ยมาประเมินรายละเอียด เพื่อมีการปรับปรุงมีการซ่อมแซมให้พี่น้องเนี่ยอยู่ได้จริง แล้วก็มีการเช็คว่าจริง ๆ แล้วอยู่ทั้งหมดกี่หลังนะครับ วันนี้เห็นว่าประเมินเบื้องต้นเนี่ยอยู่ทั้งหมดประมาณ 6 หลังนะครับ ก็จะประเมินรายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นก็คงมีการดำเนินการในการปรับปรุง นะครับ บรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องโดยเร่งด่วนนะครับ
ล่าสุดในพื้นที่เจอปัญหาผู้ป่วยติดเตียงไม่มีญาติดูแลเบื้องต้นได้ประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รับดูแลชั่วคราว
แล้วทีนี้ทางพมทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะพาลุงไปโรงพยาบาลแล้วนะ
เออ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วหาสถานที่ให้คุณลุงอยู่คือไม่ใช่อยู่ที่นี่เพราะอยู่ที่เนี่ยคุณลุงไม่มีใครดูแล
เออ
ดีใจไหมคะ
<laughs>
ประกิตปั้นจาดถ่ายภาพ จิรเมธกลับวงรายงาน